สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Perfect Car นะครับ จะมารีวิวติดตั้งตัว Honda Civic FC นะครับ รุ่นนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น RAM 2 ROM 16 นะครับผม ฟังก์ชันจะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าแบ่งได้ 2 หน้าจอด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูฟังก์ชันคร่าวๆดูนะครับ ลูกค้า รุ่นนี้สามารถรองรับ control พวงมาลัยด้วยนะครับ control ได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมปลั๊กตรงรุ่นหมดนะครับ ลูกค้า รุ่นนี้ เล่นง่ายนะครับ ตัวนี้รองรับกล้องมองถอยหลังนะครับ ลูกค้า เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์ก็ตัดมาเป็นระบบเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โหลดแอปได้เลยนะครับ เป็นสเปคขอย้ำอีกรอบ2/16นะครับผมเวอร์ชัน9นะครับ โหลดแอปลงเครื่องได้เลยนะครับ ลูกค้าตัวนี้แบ่ง2จอได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับผม Netflix ดูได้นะครับ ลูกค้า GPS ออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดเลย EQ จะเป็น 12 band นะครับตัวนี้ ครับลูกค้า 12 band นะครับ ปรับอิสระได้เลยนะครับ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับ ทาง inbox หรือว่าโทรเบอร์โทร 0642352224 ครับผม ขอบคุณมากครับ